จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ให้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุ่มโลดความหวัง
ถ่ายวีดีโอ
ความ
ใจ
จากใครหนอ ขอเป็นทาน
นู่นของพ่อ
ถ่ายวีโอ
ฉันได้ไหม
ถ่ายไว้ก่อน
ดังยาโส ลดฟากฟ้าไกล ที่อยาก กินให้ เอาใส่ถ่านเพิ่มไหม ดูเหมือนมันจะช้า
เนาะมันเหมือนจะช้าใช่ไหม
พอแล้ว
เพราะว่าหนูหิวใช่ไหมพี่ยุทธใช่
ถ่านนี่แล้วไงผมดูแล้ว
เอาจะยกให้เอา
พอแล้วลูกไม่ต้อง
เอา
เดี๋ยวแป๊บ
ใส่แล้ว มันร้อนแล้วเนี่ย
ใส่อีกใส่
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนถ้าร้อนมันต้องฟู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมลุกให้
รู้ดีแหละรู้ดีแหละรู้ดีด้วย
เดี๋ยวหลบพี่ยุทธก่อนหลบพี่ยุทธ
นั่งแล้วนั่งแล้ว เราเอาลมเข้าตรงนี้ดูมันเลยไม่ฟู่อะ
อ๋อ
นี่ นี่เห็นไหมขึ้นทันทีเลย
17 องศาแล้ว17ลดเรื่อยๆ
ต้องลองนั่น นี่ได้แล้ว
เสื้อมันจะไหม้ไหมลูก
ไม่หรอกครับรอยแผลเป็นเต็มแล้วครับนี่
โอเค
จะต้องยกให้พี่ยุทธ
ยกหน่อย
หาเลย
ไม่ร้อนหรอก
ไม่ร้อนนะ
จริง
อ่ะ
ผ้าริ้วแม่ก็เอามา
หนาวสักขนาดนี้
แต่ก็ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวหนูว่างก่อน
ระวัง
อุ้ย
ผ้าริ้วแม่ก็เอามา
อ่ะ เอา อุ้ยโอ้
เมื่อ
จุดกับปืนเอาอันนี้ เอาสองอัน ได้ไหม โอเคใส่เลยตั้งเลยทีนี้
อ๋อ
ยาวเลย
โอ้ย
มือถือใช่ไหม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรับนะเดี๋ยวรับนะ
พอแล้วมั้งเดี๋ยวไฟมันดับอีก รอรถกันเร็วไปเติม
ยังไม่ฟู่เลย
เอาถุงเอาถาด
เตามีเยอะแยะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็ได้ อันนี้งั้นเดี๋ยวขอไปดัน
ครับ
เครื่องปั่นอีกแป๊บนึง
ดันเลย
ปั่นไฟไม่เสมอ
ไปไม่อ๋อมันแบบ
เมื่อกี้ดึงชกคืนไง
อ๋อเมื่อกี้มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช่ไหม
แป๊บไง
ครับดึงชกคืน มันถึงจะติดมันอากาศมันเย็นเกินอันนี้เครื่องเล็กหน่อยปั่นถ้าปั่นเครื่องใหญ่ก็หนักไป
มีสองเครื่องเหรอพี่
โอ้เครื่องใหญ่ 25,000 เชื่อมได้เลยนะเครื่องนั้น
เอากระติกมา
เข้าห้องน้ำด้วยเหรอ
ไม่ใช่เอากระติกมาไว้บนนั้น
ไป
มันจะเดินทางเดินได้ง่ายไงเนี่ยกระติกขึ้นไปบนนั้นเออ
จะเทก่อนดิ
ไม่ใช่พ่อนั่งผิดตำแหน่งว่าพ่อต้องนั่งนี้นี่มันต้องนั่งนี้เราต้องมานั่ง
ดูตำแหน่งนะเออใช้ตรง เออ
เอาลุกบ่อยไงเดี๋ยวก็
อืม
เตะไปเตะมา
ว่าเอาเดินแล้วระวังทางเขาด้วย โอ้ย
เราถ่ายไว้ ไม่ได้ไลฟ์สดหรอกถ่ายวิดีโอไว้
นี่ถ่ายวิดีโอไว้เหรอ อ่ะแม่เอามาป่ะแม่
แม่กินแต่ผักกับวุ้นเส้นก็พอแล้ว
หมูก็กินไปดิ
โอ้ยชิ้นใหญ่เกินเหตุไม้
กินไปเถอะ แล้วแค่
แล้วถ่ายกล้องบ้างดีวะ
จิ้มฟันเอามาเปล่า
เอามา
ไม้จิ้มฟันเอามาไหม <laughs> แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่แม่ว่าค่อยๆไอ้นี่ไปไงค่อยตักไปมันไกลเกินไปป่ะ
นะคนดี กลับลงตรง
นี่อัดวิดีโอไว้
ที่ที่มีแต่เราหลายคน สามคนสี่คนห้าคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคน สับสนหลายความบางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย ความ
อ๋ออันนั้นสุกแล้วนะ
งามอย่างนี้
อ๋อจ้ะ
จนชั่วชีวิต ไว้หาความรักไม่เคย อยากให้เธอเคียงข้างนี้
ถ่ายวิดีโอไว้นะ
อร่อย
บอกรักอีกที
อร่อยนะ
อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักพี่ เข้าใจถึงกัน พักกายพักใจ
หมูกระทะอร่อย
หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักพี่เข้าใจถึงกัน
หมูกระทะอร่อยเพลงก็เพราะ หมูกระทะอร่อยเพลงก็เพราะ
ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวิตโหยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา
อร่อยดี
พักกายพักใจ หลับตาฝันดี
ระวังมือเฉือนมือระวังรถแน่นะ
เอ่ยรักพี่ เข้าใจ
กรรไกรก็เอามาแต่ว่าไม่ได้
พักกายพัก
อยู่ที่ห้องรอเอาหัวหวดเขา
ใจ หลับตา ฝันดี รักเลยรักพี่ เข้าใจ ถึงกัน
แม
สมัยพ่อ่จีบแม่ใหม่ๆเนาะเพลงนี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
ผมเกิดทัน
เอ้ยได้จีบดอก
แม่เม็กเลย
ดูบนนู่นบาร์ลำวง
ไปขู่เอา
เจอกันบนบาร์ลำวงนู่น
แม่รวบเราเลย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนวัยรุ่นเนี่ยพ่อจะหล่อพอสมควรนั่นแหละพ่อ
ไม่อะ
ผมไปขู่เอา เออจะเอาหรือไม่เอาเอาก็เอานะไม่เอามา ตามเรื่องนะ ใช่ใช่
ไม่เอากลับแล้ว
เออ
เดี๋ยวติดไฟอันนี้ให้ก่อน
เออ
เอาถือแป๊บนึง
เอาพี่บวยดีด
ลืมไป สร้างบรรยากาศก่อน
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบ
ดีดเป็นไหมหรอ
เป็น
มิกมัดก่อน
เออ
ดีดไม่เป็นหรอก
โอ้ย
ติดไม่เป็นหรอก
อ๋อเนี่ยติดไฟนี่
ปิดไฟเนี่ยไฟนี่ไงไฟกระพริบไฟกระพริบ
น้องเขา ไปมัดเมื่อคืน อีกเลย ว่าแล้ว
เขากินกันไม่ได้กิน
ไม่มีถ้วยให้พี่ยุทธนี่
ผมไม่เอา
อะไรพี่ยุทธไม่กินข้าวเหรอคะ
โอ้
ผมกินมาแล้ว
เออ
กินมาจากไหน
เออ
บ้านเลย
เออ
อ๋อ
ก็บ้านก็อยู่นี่
ได้เลยไอทีให้ติดนี่ไม่ติดด้วยหรอ
ไม่ติดก็ไม่ต้องติดอ่ะ
เมื่อวานนี้ติด <laughs> เมื่อวานติดผมไปดึงออกเขาดูดาว
มันน่าจะ ฟิวขาดเปล่า
สารลงทุน
ฟิวขาดเปล่า
ให้เขาดูดาว
โอ
ติดตัวนี้ด้วยพี่ยุทธอยู่อะ
้
กันไกรตัดเลยเมื่อคืน
เอ้า
กดนั่นนั่นติดเลย
เนาะ
ใช่
ดูดาวมันต้องเงียบๆมันต้องมืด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 เลย
ก็นี่ไงเดี๋ยวพี่ก็ปิดไฟปิดไฟหมดปิดไฟใช่ไหมแล้วก็ดู
ใช่
อันนี้ดาวยังไม่ขึ้นเท่าไหร่
อย่าง
เดี๋ยวมืดมืดอ่ะ
เอามาผีโรงเย็นเพราะ
อืม เออ ก็ตามกันนะ
ไหนพ่อจะอยู่กับพี่ยุทธที่นี่เลยปะล่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวหมดคนนี้ก็น่าจะอยู่แล้วล่ะ
เก็บกาแฟไงเก็บกาแฟ
เราอยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ช่วยเขาเก็บกาแฟเป็นพนักงาน เฝ้าบ้าน
เออ มีรถใหม่
อยู่โรงพยาบาลนี้แสนยากเย็น
โอ้เขายังกล้าขับขึ้นมาลง
เนาะ
คนแถวนี้อะ
มีใครเห็นใจผู้ฟัง อยู่อย่างคนที่ไร้ญาติตา มิตร เราเลยไม่คิดจะรักใคร
เอาที่น่ะ วุ้นเส้น เอาเอง
ได้ยังก็
ด้วย
ยัง
เยอะ
ไม่มีใครเข้าใจ
ถ้ากินวุ้นเส้นแล้วมันอืดขึ้นอืดแล้วสิ
เรา
เออ
กินอะไรไม่ได้
ใช่ใช่กินแล้วมัน
ชอบมองเราในแง่ไม่ดี ชอบเหยียดหยามพวกเรายิ่ง นัก เศร้าใจสิ้นดี
เปลี่ยนโทรศัพท์มาไลฟ์สดบ้างดีกว่า
รักสาวสักคน
เนาะ เราไลฟ์สดมา
รักสาวหลายคนเขาไม่สนใจเราเขา ใจเราชีวิตฉันปีแล้วปีเล่า
ทำไมมันหมดหาย
วันเก่าเก่าได้ผ่านเลยไป
หรือ มันแก้วรั่วเหรอ
ลูกแล้ว
ทำไมมันหมดไว
วันใหม่ ลมหายใจยังอบอุ่นอยู่ในตัว
โอ้โหนิ่มเลยข้าวเหนียวเนี่ย
แม่กินเยอะหมูกระทะ
ไม่เคยคิด
เอาข้าวเหนียวนิ่ม
กดไหลย้อนนะ
เพลงอร่อยไอเพลง
นะ
เพลงเพราะ
เพราะเพลงเพราะ
หมูกระทะอร่อย
เจ้าวุ้นเส้น
เดินสุดขอบฟ้า
ไม่ใช่เดี๋ยวกินอืดนะ
อ๋อ นี่ไง
เราพบกัน
นั่นคือกดไหลย้อน
ได้ดวงตะวันลอย
ได้ไม่ได้เลย
ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา
น้องทรายถามยังไม่กลับกันเหรอ
เราพบกัน แล้วพากันก้าวไป
ยังนี่กินหมูกระทะนี่ มีดนตรีด้วย
ไปเก็บไม
ถ่ายนักร้องไป้ให้ดูดิ
เก็บฟืนมา
บอกกันดิ มีดนตรีด้วยบอกดิ
เดี๋ยวไลฟ์สดอ่ะ
พอน้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน
เออ
ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บ
โทรศัพท์เธอมีแบตปะ
มีแล้วไง อ๋อไม่มีหรอก11.2%เองอ่ะแล้วไงพี่ยุเขาเอาปลั๊กมาให้เราไม่ไปชาร์จอ่ะ
เออทำไมเธอไม่ชาร์จ
ชาร์จของหนูก็ได้ไงเอาไปชาร์จของหนู
บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า
นี่ไลฟ์สดยังไงว่าไลฟ์สดผ่านยังไงได้
บางคน ว่าสติไม่ค่อย
ไม่
บางคนว่าฉันเป็นเช่น
เดี๋ยวฉันเอาของฉันไลฟ์อะ
นี้เพราะผิดหวังเมื่อกี่
ชาร์จให้หนูเลยพี่บวย
ไป
โทรศัพท์มีก็ไม่เคยชาร์จ
เรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บ พอน้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บ
กลับไปเป็นทหารใหม่เลยแบบนี้เราตั้งวงอยู่ในทหารเนี่ย อ้าว ทหารเขาก็ต้องการคนร้องเพลงไง ตั้งวงกับทหารร้องเพลง
ก็ชีวิตของทหารเขาเนาะแม่เนี่ย
ไปร้องเพลงตามที่เขาไปไหน
คนนี้เขา มาเอ้ามันธรรมดาแม่ผมว่ามัน
พวกจิตอาสาเนี่ยไปเลยไปร้องเพลงกับเขาเลย
ทหารเขา
ไหนไปไหนนะ
อ่ะ
ทหาร
ไปเป็นทหารเหมือนเดิมไง
ไม่ไหวแล้วไงตอนเนี้ย
เออ
โอ้ย แค่นี้จึงไม่ไหวอะไร40 กว่าเอง
ผมเหรอครับ
เออ
อ๋อไม่นึกว่าพ่อแม่พ่อเขามีผู้เขาเรียกผบ.ทบ.อยู่ที่บ้านนะพ่อบอก
<laughs> แกพูดถึงแกนั่นแหละ
ผู้บังคับบัญชาที่บ้าน
เออ
จะไปเป็นทำไมอิสระขนาดนี้จะกลับไปเป็นทหารให้เขาสั่ง
อืมใช่
โอ้โหเนี่ยนางคิดดูแต่นาง